เป็นหน้าที่ของระเบียบวาทะศิลป์นะครับได้นำการแสดงมอบความสุขและความบันเทิงให้กับพี่น้องแฟนๆนะครับชาวจัตุรัสพี่น้องหนองบัวบานในสำหรับค่ำคืนนี้กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงอีกครั้งไปยังคณะเจ้าภาพฝ่ายจัดงานที่ท่านได้ให้เกียรติอย่างสูงยิ่งกับระเบียบวาทะศิลป์ได้มาเป็นมหรสพฉลองสมโภชประดับเกียรติในงานอันยิ่งใหญ่ของท่านในสำหรับค่ำคืนนี้ครับ ลำดับต่อจากนี้ไปครับนำพาพี่น้องแฟนๆทุกท่านมาเข้าสู่บรรยากาศการแสดงสดคอนเสิร์ตครบรอบ 61 ปีระเบียบวาทะศิลป์ศิลปินมหาชนภายใต้การสนับสนุนหลักของผลิตภัณฑ์เครื่องดื่ม M150 สูตรใหม่สูตรผสมน้ำผึ้งขวดละ10 บาท M150 ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยพร้อมกับผลิตภัณฑ์ปุ๋ยเต็มสูตรตราหัววัวคันไถที่อยู่คู่พี่น้องเกษตรกรไทยมายาวนาน ผลิตภัณฑ์สบู่สมุนไพรก้อนกลมจากอิงอ่อนสวยจริงอิงอ่อน พร้อมกับผลิตภัณฑ์นะครับกลูต้าเน็กจากดร.กังนำผิวขาวกระจ่างใสนวลเนียนแบบธรรมชาติและซีซีครีมจากระเบียบวิงไบรท์สีผิวใสในพริบตาขอจงมาสมเกียรติพี่น้องแฟนๆทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศการแสดงสดคอนเสิร์ต 61 ปีระเบียบวาทะศิลป์ศิลปินมหาชนได้ณโอกาสบัดนี้ เชิญครับ ถวายเจ้า เนาดวงแด่ บูชาแท้ พระแม่ เอ๋
ลูกหลานระเบียบวาทศิลป์ ขอน้อมชีวิตกราบสายนาทีแม่คงคา ขอน้อมชีวิตกราบสายนาทีแม่ คงคา กราบองค์ พระแม่คงคา หล่อเลี้ยงประชา อาณาพื้นแผ่น แม่ทรง ปกคุมคุ้มแดนภาราทั่วแคว้นมีเหือดหาย ดังสายวารีเอื่อยไหล ลูกได้ให้มีชัยอยู่เย็น ลูกหลานระเบียบวาทศิลป์ ขอน้อมชีวิตกราบสายนาทีแม่ คงคา ชโลมลา สู่สงกายา ให้พ้นโรคาพยันตรายสลายลง พระเมตตา แม่คำฟ้าสูงส่ง สืบนิจ ดำรง อุดมทั่วพื้นธรณี เทวีแห่งสายนาทีเอื่อยไหล ประนบน้อมไหว้ กราบองค์แม่ คงคา ที่ล่วงล้ำกันกายกายาขอแม่คงคา อย่าถือโทษโกรธเคือง เดือน12คืนเพ็ญพระจันทร์ลอยเด่นบูรพาสี สายนาทีเอ่ยไหลแสงเดือนใสสวัยทั่วธานี ประชาเป็นปีกระทงไว้ร่องลอยวารีทุกปีจัดไว้ขึ้นไหว หลากหลายหญิงชายนำมาขอขมามหานาที แผ่นดินนี้เรืองรองแม่น้ำลำคลองทั่วสลาสิน ทรงฉลมแผ่นดินรวยรินไหลทั่วถิ่นธานี น้ำพระทัยเมตตาพระแม่คงคามหาทีดาดีแต่น้องแม่แก้วเอิ้นแล้วก็ขอขมาขอบูชาด้วยแสงนาทีขอขมามหาวารี มวลพระสงฆ์ นิกรทั่วลา มาพร้อมบูชา มหา นาที บรรจงกระทงทูลเกสี ระลึกความดี พระบารมีแม่คงคา เทวีแห่งสายนาทีเอื้อยไหล ประนมน้อมไหว้ กราบองค์แม่ คงคา ที่ล่วงล้ำกันกายกายาโอ้แม่คงคา อย่าถือโทษโกรธเคือง พระแม่คงคา อย่าถือโทษโกรธเคือง
แม่คงคาคือสายน้ำแห่งชีวิต หลอมดวงจิตทุกชีวิตบนโลกหนา เฝ้าขอพรวอนแม่มีเมตตา ให้ชีพข้าอุดมเลิศประเสริฐดี ตามสายน้ำมีชีวิตดังละคร อยากทุกข์ร้อนวอนไหว้แม่คงคานี้ชำระบาปอาบสมลงวารี เปลี่ยนวิถีตามความเชื่อไม่จืดจาง เสียงสวดมนต์ก้องกังวานตามสายน้ำขับลำนำขอพรตอนรุ่งสาง หลั่งไหลมาบูชาแม่ทุกทิศทาง ไม่มีว่างตามริมท่าสายนาที